มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนจ๊ะโอ๋งามพริ้ง เปิดตัวยอมรับคบหาดูใจกับนักร้องดังหนุ่มกะลา มานานกว่า 6 ปี พร้อมเผยความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และบทบาทของคนสวน ฉายาที่จ๊ะโอ๋เรียกหนุ่มกะลาในชีวิตของเธอ จ๊ะโอ๋เผยว่าเงินที่จ่ายชดเชยที่เป็นข่าวไปนั้น หนุ่มกะลาช่วยออกให้คนละครึ่ง ไม่ได้รับผิดชอบคนเดียว นอกจากนี้เธอยังเล่าถึงเหตุผล ที่รักคนสวนคนนี้มาก เพราะเป็นคนที่คอย support และช่วยเหลือเธอในวันที่แย่ที่สุด ในวันที่เรามีเงินติดบัญชีอยู่แค่ 8 บาท คนสวนโอนให้ทันที ก้อนแรก 100,000 ก้อนที่ 2 150,000 โอนให้ใช้นะคะ คือให้ใช้เลยจ๊ะโอ๋กล่าวและเสริมว่าทั้งคู่ต่างคนต่างมีกำลังในการ support กันได้เสมอ เปิดตัวเป็นทางการแล้วค่ะจ๊ะโอ๋งามพริ้งรับคบหนุ่มกะลา 6 ปี ช่วยจ่ายค่าชดเชยถูกฟ้องคนละครึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ